แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่นวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นเป็นประจำ นำโดยพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโรนำจัดกิจกรรม ซึ่งครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยทุกคนนะครับได้ร่วมกันออกกำลังกายเพื่อยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายให้สบาย จากนั้นพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโรได้แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น และได้นำฝึกนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา สี่สิบ นาที หลังจากนั้นได้บรรยายเรื่อง การทำสมาธิบนเส้นแห่งจิตวิญญาณ ตามด้วยช่วงถามตอบปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาตอบทุกข้อสงสัยเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ภายหลังจบโครงการทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมากครับ เพราะนอกจากจะได้ฝึกสมาธิร่วมกับเพื่อนๆแล้ว ยังได้รับฟังธรรมะและข้อแนะนำดีๆจากพระอาจารย์ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากครับ